วิชาเสน่ห์ในวังอโยธยา เมื่อสนมเอกเล่นคุณไสยใส่พระเจ้าเสือ จากละครเรื่องพรหมลิขิตค่ะที่เปิดตัวมาก็ทำเอาเรตติ้งพุ่งกระฉูดทำให้ตัวละครต่างๆที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ถูกนำมาพูดถึงกันอีกครั้งค่ะโดยเฉพาะเรื่องของพระเจ้าเสือแม้ว่าในละครดังกล่าวจะนำเสนอเพียงไม่กี่ฉากนะคะก็ผลัดเปลี่ยนแผ่นดินไปซะแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยในโลกโซเชียลยังคงพูดถึงพระเจ้าเสือกันอยู่ไม่เลิกลาค่ะนอกจากความดุเด็ดขาดเก่งหมัดมวยจนกลายเป็นพระบิดาแห่งมวยไทยแล้วนะคะพระเจ้าเสือยังถือเป็นกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งค่ะที่ขึ้นชื่อเรื่องมีอิทธิฤทธิ์ด้วยเวทมนต์คาถาค่ะคือสมเด็จพระเจ้าเสือดังในคำให้การพระเจ้ากรุงเก่าความว่ามีบุญญาภินิหารและอิทธิฤทธิ์ชำนาญในทางเวทมนต์กายสิทธิ์มากเวลากลางคืนก็ทรงกำบังกายเสด็จประพาสฟังกิจทุกสุขของราษฎรค่ะแล้วก็ทรงตรวจตราโจรผู้ร้ายมิได้ขาดทรงชุบเลี้ยงคนที่มีเวทมนต์ให้เป็นมหาดเล็กใกล้ชิดพระองค์ค่ะรับสั่งใช้ให้กำบังกายออกตรวจโจรผู้ร้ายในราตรีแล้วก็ทรงทราบว่าใครมีเวทมนต์ดีแล้วก็ให้มหาดเล็กเนี่ยไปลอบทำร้ายในเวลาหลับค่ะถ้าหากว่าผู้ใดไม่เป็นอันตรายเนี่ยก็จะเอามาเลี้ยงไว้เป็นข้าราชการแต่ว่าผู้ใดที่โอ้อวดแล้วทดลองไม่ได้จริงนะคะก็จะให้ลงพระราชอาญาค่ะนอกจากนี้ยังมีบันทึกนะคะเรื่องเกี่ยวข้องกับคุณไสยเสน่ห์เวทมนต์ในยุคของพระเจ้าเสือค่ะซึ่งมีเนื้อหาระบุถึงพระองค์เจ้ารัตนาชายาในพระเจ้าเสือที่ถูกประหารชีวิตด้วยเหตุที่อ้างว่าทำคุณไสยค่ะเป็นที่รู้กันดีนะคะว่าพระเจ้าเสือเนี่ยได้ทำลายชีวิตผู้หญิงมานะคะมากต่อมากในประวัติศาสตร์นะคะพระองค์ยินดีในการสังวาสด้วยกุมารีที่ยังไม่ได้มีฤดูนะคะถ้านางใดทนได้ก็จะได้รับรางวัลเป็นอันมากนางใดทนไม่ได้ก็ทรงพิโรธประหารถึงแก่ชีวิตค่ะแต่ก็มีกุมารีนางหนึ่งค่ะที่ทนได้แล้วก็สมัครใจอดทนต่อไปค่ะแต่ว่าพระเจ้าเสือเนี่ยกลับทรงประหารกุมารีนั้นในที่สุดค่ะทั้งๆที่กุมารีนั้นมียศเป็นสนมเอกค่ะกุมารีนั้นมีนามว่าพระองค์เจ้ารัตนาเป็นธิดาของพระบำเรอภูธรซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ค่ะพระองค์เจ้ารัตนานั้นนะคะว่ากันว่าสวยมากค่ะแต่ว่าความสวยของพระนางเนี่ยก็ไม่สามารถมัดจิตใจของพระเจ้าเสือได้ สมัยนั้นไม่มียาปลูกเสน่ห์ที่ใดผลชะงัด นางก็เลยไปพึ่งหมอทำเสน่ห์ค่ะ เพื่อจะให้พระเจ้าเสือลุ่มหลงในตัวของนาง หมอทำเสน่ห์ไม่ได้พูดไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครนะคะ เก็บเอาไว้เป็นความลับค่ะ แต่ว่ามีช่างทาสีกลับมาได้ยินเรื่องราวทั้งหมดค่ะ แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระเจ้าเสือฟัง พระเจ้าเสือโปรดให้เรียกนางมาพิจารณาไต่สวนไล่เลียงสืบสาวเอาตัวหมอทำเสน่ห์นั้น แล้วก็โปรดให้ประหารชีวิตทั้งสามค่ะ ในฐานทำให้พระองค์รักหลงจนเกินไป ซึ่งจำเลยทั้งสามก็คือพระองค์เจ้ารัตนา หมอทำเสน่ห์ แล้วก็พระบำเรอภูธรผู้เป็นบิดาของพระนางนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าบันทึกทางประวัติศาสตร์เนี่ยมักจะบันทึกที่ทำให้พระเจ้าเสือดูค่อนข้างจะโหดหน่อยค่ะ เพราะว่าอธิบายเกี่ยวกับพระเจ้าเสือในทางแง่ลบซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นคำอธิบายถึงคำร่ำลือค่ะว่าพระเจ้าเสือนั้นดุมากเหมือนสมญานามของท่านนั่นแหละค่ะ แถมยังถูกยกให้เป็นกษัตริย์ที่ดุที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วย แต่ว่าก็มีผู้ตั้งข้อสังเกตค่ะคุณผู้ชมว่าถ้าพระเจ้าเสือไม่ดีเนี่ยแล้วทำไมพันท้ายนรสิงห์ถึงได้รัก แล้วพระองค์ก็ยังทรงมีพระราชศรัทธาต่อพุทธศาสนาเป็นอันมากค่ะ จะเห็นได้ว่ามีหลักฐานเกี่ยวกับวัดที่เกี่ยวข้องกับประวัติของพระองค์อยู่หลายแห่งนะคะ อาทิเช่นที่วัดตึกค่ะ ก็มีพระตำหนักของพระองค์อยู่ที่นั่น ในรัชสมัยของสมเด็จพระเพทราชาทรงครองราชสมบัติอยู่นั้น พระพุทธเจ้าเสือนะคะ ก็เสด็จมาประทับที่อยุธยานี่แหละค่ะ แล้วก็ประทับที่พระราชวังจันทร์เกษมหรือวังหน้านะคะ บางคราวก็เสด็จมาประทับณพระตำหนักของพระองค์เองค่ะ ภายหลังที่ทรงครองราชสมบัติก็ทรงสถาปนาพระตำหนักดังกล่าวของพระองค์นะคะ ถวายเป็นพุทธาวาส แล้วก็ทรงยกตำหนักที่ประทับแปลงให้เป็นวิหารของวัดด้วยค่ะ